นั่งคิด ใคร่ครวญถึงเหตุการณ์การเมืองเมื่อวาน ฟังคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจขึ้น เวที วันที่ 19 กันยาครบ 19 ปี ของคมช.ที่ทักษิณชินวัตรถูก พลเอกสนธิบุญยรัตกรินโค่น แต่หัวข้อที่คุณธนาธรพูดนั้นทำให้ นั่งน่าคิดพอสมควรหลายเรื่อง สามคำที่ คุณธนาธรใช้ ภาษาอังกฤษ เพื่อจะมอง ว่าการเมือง หลังการเลือกตั้งคราวหน้า ถ้าหาก พรรค ประชาชนจะได้เสียง เกินกึ่งหนึ่ง250 270 อย่างที่ฝันกันของคนพรรคประชาชนนั้น การเมืองจะเป็นอย่างไร คุณธนาธรใช้3คำ ใช้คำว่า Grand Compromise แปลว่า คือการประนีประนอมครั้งใหญ่ทางการเมือง คุณธนาธรใช้คำว่า ความเหนื่อยล้าของ การเมืองทุกฝ่าย ซึ่ง ผมคิดว่าแปลว่า political fatigue on all sides และคุณธนาธรก็ใช้คำว่า soft landing ซึ่งสามคำนี้ถ้าผมตีความเอามาเรียงลำดับ ก็น่าจะมี อะไรที่มันเชื่อมโยงกันเริ่มจากคุณธนาธรเชื่อว่าทุกฝ่ายก็เหนื่อยล้าแล้ว ทางด้านการเมือง political fatigue จะนำไปสู่เรื่อง grand compromise คือ การประนีประนอมของทุกๆฝ่ายที่มานั่งมาคุยกัน และลงท้ายด้วย soft landing หมายถึงการ ถ้าเทียบกับเครื่องบินก็คือหาทางร่อนลงอย่างนุ่มนวลไม่ใช่ crash landing ไม่ใช่เป็นการ เอาเครื่องบินหัวโหม่งโลก ตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าน่าสนใจ เพราะว่าคุณธนาธรกำลังมองการเมือง ลักษณะที่เป็นไปได้ ลักษณะที่เป็น pragmatic หรือการเมือง ปฏิบัตินิยม ถ้าเผชิญหน้ากันต่อเราก็จะอยู่ในวงจรเดิม ถ้าต่างฝ่ายต่างจะเอาชนะค้าคานกัน ก็ กลับไปสู่ เรื่องของความตึงเครียดการเผชิญหน้าและอาจจะเกิดความรุนแรงต่อมาก็ได้ ขณะเดียวกัน ถึงแม้ว่าพรรคประชาชนจะได้ตามฝันซึ่งหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นการฝันลมๆแล้งๆแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดพรรคประชาชนบอกว่านี่คือเป้าหมายให้ประชาชนเลือกเราเข้าไปเยอะๆเพื่อเราจะได้เอานโยบายที่ท่านชอบนั้นเอามาปฏิบัติให้จงได้ คุณธนาธรวาดภาพอย่างนี้ผมนั่งฟังแล้วก็คิดตาม ว่าถ้าหากพรรคประชาชนได้250 270อย่างที่ เป็นความฝันของประชาชนเนี่ย ก็อาจจะเกิดแรงกระแทกจากฝ่ายที่ต้องการทำลาย พรรคประชาชนขึ้นมาอีกเหมือนกับที่พรรคไทยรักไทย ยุคคุณทักษิณเจอมาแล้ว อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็แปลว่าแม้กระทั่งพรรคประชาชนก็ต้องคอมโพรไมซ์ และ อำนาจเก่า ก็ต้องมาคอมโพรไมซ์ พรรคการเมืองต่างๆก็ต้องยอมรับ ว่าจะต้องหาทางออกร่วมกันเพื่อ นำไปสู่ที่คุณธนาธรเรียก chapter หรือบท ถ้าเป็นวันนี้เป็นบทที่1บทที่2บทที่3เป็นอย่างไรค่อยว่ากันทีละบททำนองนั้น น่าสนใจตรงนี้ว่าวิธีคิดของคุณธนาธรที่ใครเคยคิดว่าแกจะเป็นลักษณะปะฉะดะเป็นลักษณะที่ยื่นเงื่อนไขที่ไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ฟังดูคุณธนาธรกำลังมองการเมือง ค่อนข้างไปทาง compromise แต่ต้องเป็น grand compromise แปลว่าต้องทุกฝ่ายนะ ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยอม compromise ฝ่ายเดียวซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ ฉะนั้นอยากให้ลองฟัง ที่คุณธนาธรพูดช่วงนี้แหละครับที่ช่วงนี้ที่ผมฟังอยู่แล้วบอก น่าสนใจที่ควรจะวิเคราะห์ลองฟังดูครับ
ผมคิดว่ามีความต่างอยู่มากในสมัยที่คุณทักษิณชนะ พรรคเดียวนะครับเกินครึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับสมัยนี้นะครับ คือผมคิดว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน เหนื่อยล้ากันทุกฝ่าย นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองต่างๆก็เหนื่อยล้ามากนักการเมืองถูกตัดสิทธิ์ถูกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนักเคลื่อนไหวนักกิจกรรมนักสิทธิมนุษยชนก็เหนื่อยล้ากันมากไปถามไอลอไปสามศูนย์ทนายสิทธิ์นี่โอ้โหทุกคนทำงานกันเหนื่อยล้ากันมากนะครับแม้แต่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเองเขาเจอพวกคุณเขาก็เหนื่อยล้าครับ ไม่ใช่เขาไม่มีความกังวลนะครับเขาก็กังวลเขาก็เหนื่อยล้ากันมาก ดังนั้นในภาวะเช่นนี้เองเนี่ย มันจึงมีโอกาสเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยที่ดีที่สุด คือทุกคนเหนื่อยล้าถ้าผมจะ คือวันนี้เราอยู่ ในวังวนที่มันเริ่มจากคือใช้คำว่าอะไรดี หนังสือบทเนี้ยหนังสือเล่มเนี้ยยังอยู่ในบทนี้อยู่บทที่เริ่มจากวันที่19กันยายน2549เรายังอยู่ในบทนี้อยู่ยังไม่จบบทดี นะครับแล้วบทนี้มันเดินมาถึงตอนปลายบทนี้แล้วแหละคือทุกฝ่ายมันเหนื่อยล้ากันมากแล้วมันมีโอกาสเกิดสิ่งที่ผมใช้คำว่า Grand Compromise การประนีประนอมกันครั้งใหญ่ของทุกฝ่าย เพื่อนำไปสู่ Soft Landing ของการที่ ซึ่ง process เนี่ยถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงมันจะเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ใช้เวลามันไม่ได้เกิดขึ้นภายใน2ปี3ปี นะครับแต่ถ้าภูมิใจไทย รักษาสัญญาผมว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำมาสู่ Grand Compromise ได้อะไรบางอย่างในสังคมไทยได้เพื่อให้ปิด chapter นี้ ส่วน chapter เนี้ย ต้องบอกตรงๆว่าอันนี้พูดกันตรงๆนะครับไอ้หมวด1หมวด2หรือการปฏิรูปสถาบันอะไรเนี่ยมันจะเป็น chapter ต่อไปละ มันจะได้ไม่ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปว่ากันแต่จบ chapter นี้เนี่ยมันมีโอกาสจบที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญทำการเมืองให้มันมาสู่ ความเป็นปกตินะครับเอาเพื่อนออกจากคุกนะครับนิรโทษให้หมดทุกคนอะไรแบบเนี้ยมันมีโอกาสปิด chapter นี้อยู่มันมีโอกาสเกิด Grand Compromise แบบนี้ขึ้นอยู่ ซึ่งถ้าถามว่าไอ้ชื่อหัวข้อของเราชื่ออะไรนะสี่เดือนอะไรนะ
4 เดือนนี้ชี้ชะตาการเมืองไทยค่ะ
ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่4 เดือนมันอาจจะยาวกว่านั้นนิดนึงผมว่ามันอยู่ประมาณ2 ปีนี่แหละ ผมว่าช่วง2 ปีเนี่ยมันมีโอกาสเกิด Grand Compromise ในสังคมไทยได้ นะครับที่จะนำไปสู่ chapter ต่อไปนะครับซึ่ง chapter ต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยอาจจะเป็นหน้าที่ของคนรุ่นคุณแล้วนะครับวันนั้นผมอาจจะอยู่ในคุกไปแล้วด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่า มันพอมีความเป็นไปได้ที่จะเกิด Grand Compromise อยู่ ดังนั้นการที่ถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนได้250เสียงมันจะเป็น จุดที่ น่ากังวลมากคือมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คืออย่างที่ผมบอกมันอาจจะนำไปสู่ Grand Compromise ได้แต่ข้อเสียเนี่ย มันคือถ้าเกิดว่ามันไม่นำไปสู่ Grand Compromise มันจะเกิดการทำลายพรรคประชาชนเหมือนอย่างที่ครั้งหนึ่งเคยทำกับพรรค ไม่ใช่ไอ้พรรค ไทยรักไทยมาแล้วนะครับ มันจะ เพราะ ถ้าได้พรรคเดียวเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะผ่านกฎหมายอะไรก็ได้ นะครับอันนี้คือ ถ้าเกิดว่าไม่เกิดการปรับจูนพูดคุยกันนะครับ หาทางออกร่วมกันไม่ได้ ก็จะเกิดการทำลายพรรคประชาชน นะครับซึ่งเกิดการทำลายพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ มันก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วนะครับดังนั้นมันมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ผมเป็นคนมองโลกในแง่บวกเสมอนะครับผมยังเชื่อว่า เราน่าจะหาทางออกที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันได้และนั่นคือเหตุผลที่ผมเลือกเส้นทางในการตั้งพรรคการเมืองมาตั้งแต่แรกนะครับก็คือเราต้องการจะหาทางออกให้กับประเทศไทยนำประเทศไทยกลับไปสู่เส้นทางประชาธิปไตยโดยไม่ต้องมีการสูญเสียกันอีกนะครับ
เห็นไหมครับว่าถ้าฟังแล้วจะได้ยินคำว่า Grand Compromise คำว่าเหนื่อยล้าทางการเมืองทุกฝ่าย และมีคำว่า Soft Landing จะว่าไปแล้วประเทศไทยวันนี้ก็กำลังยืนอยู่ตรงสี่แยกประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าย้อนกลับไปเส้นทางตลอดเกือบ 20 ปีหลังรัฐประหาร 19 กันยาปี 2549 ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเส้นทางที่ขรุขระ เต็มไปด้วยวงจรอุบาทยึดอำนาจยุบพรรคเลือกตั้งใหม่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ฉีกกันใหม่เลือกตั้งใหม่ แต่ก็ไม่เคยหลุดพ้นจากวงจรเดิมที่ ฉีก รัฐธรรมนูญแก้เกมการเมืองผลลัพธ์ อย่างที่คุณธนาธรบอก ความเหนื่อยล้าหรือ political fatigue ที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งสนามการเมืองและสังคมไทยทั้งสังคม ฉะนั้นคุณธนาธรจึงใช้คำว่า fatigue เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแปลเองคุณธนาธรใช้คำว่าเหนื่อยล้าทางการเมืองทุกฝ่าย เหนื่อยล้ายังไง ฟังคุณธนาธรแล้วอธิบายฝ่ายประชาธิปไตยเจ็บปวดจากการถูกยุบพรรคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและการต่อสู้ที่ไม่มีสิ้นสุด ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็แบกรับความกังวลไม่ต่างอะไรกับคนที่ต้องอยู่เวรยาม 24 ชั่วโมงคอยสร้างกำแพงกฎหมายองค์กรอิสระเพื่อสกัดกั้นคู่แข่งทางการเมือง กลุ่มประชาสังคมนักสิทธิมนุษยชน องค์กรภาคประชาชนเช่นไอลอหรือศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนทำงานหามรุ่งหามค่ำกับคดีการเมืองนับร้อยนับพัน เรียกว่าแทบจะหมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยทีเดียว ฉะนั้นลองจินตนาการดูว่าเรากำลังเล่นกีฬานัดใหญ่ แต่ไม่มีวันจบเกมกรรมการเป่านกหวีดแล้วก็เป่าอีกโดยไม่เคยประกาศจบ 90 นาที นักเตะกองเชียร์หมดแรงไปพร้อมๆกัน ถ้าตีความที่คุณธนาธรพูดก็คือสภาพการเมืองไทยปัจจุบันเป็นเช่นนี้แหละเราก็ติดกับดักนี้อีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ความเหนื่อยล้านี้เองครับ ที่ เป็นไปได้ที่คุณธนาธรพูดอาจจะมองเห็นโอกาสทางการเมืองที่อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่คุณธนาธรเรียกว่า Grand Compromise ประนีประนอมครั้งใหญ่ ดังนั้น แทนที่จะเดินไปสู่การแตกหักอีกรอบหนึ่ง คุณธนาธรเสนอ Grand Compromise จุดมุ่งหมายคือไม่ใช่การปฏิวัติฉับพลันแต่คือการสร้าง Soft Landing ทางลงที่นุ่มนวลให้กับประเทศ หัวใจของ Grand Compromise คืออะไรถ้าฟังดูของคุณธนาธร ก็คือแก้ไขรัฐธรรมนูญคืนกติกาการเมืองที่เป็นปกติไม่ใช่กติกาที่ถูกออกแบบมาเพื่อกีดกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง 2. นำการเมืองกลับสู่สภาให้เวทีรัฐสภากลับมาเป็นที่ถกเถียง เป็นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นตรงไปตรงมาไม่ใช่ศาลและไม่ใช่ท้องถนน นิรโทษกรรมการเมืองนี่เป็นข้อ 3 ของ Grand Compromise นิรโทษกรรมคดีการเมืองปล่อยตัวนักโทษการเมืองยุติการลากคนไปขึ้นศาลเพียงเพราะความเห็นต่าง ฉะนั้นถ้าฟังดูคุณธนาธรก็เปรียบ บอกว่าที่พูดกันเนี่ยเสนอเนี่ยเป็นการปิดบทของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี 2549 เพื่อเปิดทางสู่บทใหม่ อาจจะเป็นหน้าที่ของคนรุ่นต่อไปในการหยิบยกประเด็นที่ละเอียดอ่อนกว่านี้ขึ้นมาพูด คำว่า soft landing เมื่อการเปลี่ยนผ่าน ไม่จำเป็นต้องนองเลือดเสมอไปคือ soft landing หัวใจของคำว่า soft landing ถ้าผมตีความถูกก็คือไม่จำเป็นต้องลงเอยด้วยความรุนแรงหรือการปะทะครั้งใหญ่ ทุกครั้งที่ผ่านวิกฤตมักจะใช้คำว่าล้มกระดานเป็นเครื่องมือ แต่คุณธนาธรน่าจะเสนอว่าครั้งนี้ควรจะเป็นทางออกที่ต่างออกไปคือค่อยๆลงจากบันไดอย่างนิ่มนวลสำหรับทุกฝ่ายด้วย เปรียบเทียบกับต่างประเทศนี่ถ้าผมนั่ง ลองดูย้อนไปดูต่างประเทศมีไหมลักษณะนี้ สเปนครับหลังยุคเผด็จการฟรังโกก็สามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตยได้ด้วย ที่ตอนนั้นเรียกว่าข้อตกลงแห่งชาติ ไม่มีการนองเลือด ถ้าเราย้อนไปดูคุณธนาธรไม่ได้พูดครับแต่ผมลองเปรียบเทียบดูที่แอฟริกาใต้ หลังการสิ้นสุดของนโยบาย อพาร์ไทด์ จำได้นะครับว่าเนลสันมันเดลาออกจากคุก เนลสันมันเดลา ออกมาไม่ได้แก้แค้น จะเรียกว่าใช้คำว่า Grand Compromise Soft Landing ก็ได้ ก็เลือกใช้ ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเพื่อความสมานฉันท์ Truth and Reconciliation Commission เยียวยา สังคมไม่ใช่การล้างแค้น ประเทศไทยก็มีบทเรียนครับนิรโทษกรรมหลังเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 หรือการกลับบ้านของอดีตผู้นำทางการเมืองจากป่า แม้ว่าคราวนั้นจะไม่เรียกว่าสมบูรณ์แต่ก็สะท้อน ว่าต้องมีการประนีประนอมและในสังคมไทยสังคมการเมืองไทยก็เคยเกิดขึ้นจริงๆปิดฉากยุคความขัดแย้งได้ มีตัวอย่างแล้วครับ ถามว่า ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ หัวข้อในวันสนทนาบนเวทีนั้นบอกว่า 4 เดือน หมายถึงกรอบเวลาที่ อนุทินชาญวีรกุลต้องยุบสภาตามข้อตกลง MOA กับพรรคประชาชนธนาธรเตือนว่าหน้าต่างแห่งโอกาสนี้ อาจจะไม่ใช่4 เดือนอาจจะยาวกว่านั้นหน่อย แต่ว่าคงไม่เกิน2 ปีข้างหน้า ทำไม2 ปีข้างหน้าคุณธนาธรอธิบายว่าเหตุผลคือสภาวะความเหนื่อยล้าจะไม่คงอยู่นานนะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบจนอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกถูกคุกคามบรรยากาศการประนีประนอมเจรจาเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันก็อาจจะหายวับไปกับตาได้เหมือนกัน นี่แหละคือความเสี่ยงสำคัญ ฉะนั้นถ้าผมมองดูก็คือด้านบวกเนี่ย ถ้าพรรคการเมืองไหนชนะเสียงเกินกึ่งหนึ่งในสภามากกว่า250อาจจะเป็นฉันทามติที่ชัดเจนจากประชาชนสามารถใช้เป็นอำนาจต่อรองในการผลักดันให้เกิด การประนีประนอมและผ่านกฎหมาย สำคัญสำคัญได้ แต่ด้านลบคือ ถ้าฝ่ายชนะไม่ยอมเจรจาเดินหน้าใช้เสียงข้างมากเบ็ดเสร็จ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกถูกคุกคามเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เสียงข้างมากขณะนั้นโดยเฉพาะถ้าเป็นพรรคการเมืองที่มีนโยบายซึ่งอาจจะต้องการปฏิรูปหลายเรื่องที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ไม่ยอมรับ ประวัติศาสตร์ก็จะซ้ำรอย เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับพรรคไทยรักไทย จบลงด้วยการถูกยุบพรรคแล้วก็ยิ่งตอก ลึกความแตกแยกของบ้านเมืองอีก ดังนั้นเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะเรื่องนี้เป็นความฝันหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่ใช่ความฝันซะเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแน่ความฝันมีได้แต่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน หลายคนอาจจะบอกว่าการประนีประนอมครั้งใหญ่เป็นแค่เรื่องฝันกลางวันลมๆแล้งๆ แต่ คุณธนาธรยืนยันนะเขายังเชื่อเส้นทางรัฐสภาและแนวทางสันติ แม้ว่าตัวเขาเองจะถูกตัดสิทธิทางการเมือง10 ปีแต่ก็ยังยืนยันว่าการเมืองสามารถหาทางออกได้โดยไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้ออีก ไม่ใช่เป็นการเรียกร้องให้ใครต้องยอมแพ้นะครับที่คุณธนาธรพูดอย่างนี้ผมเห็นด้วย ไม่ใช่ว่าใครต้องยอมแพ้หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมจำนนอีกฝ่ายหนึ่ง แต่เป็นการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายอยู่รอดไปพร้อมๆกัน เพราะถ้าหากวงจรทำลายล้างยังดำเนินการต่อไปไม่มีใครเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดทุกคนเป็นผู้แพ้หมดโดยเฉพาะประเทศไทย และประชาชนจะได้อะไรล่ะผมก็ถามตัวเอง หลังจากฟัง บทสนทนาที่น่าสนใจ สำหรับประชาชนทั่วไปคำว่า Grand Compromise หมายถึงอะไร ย่อมหมายถึงการเลือกตั้งที่ผลสะท้อนเจตจำนงของประชาชนได้จริงๆนั่น ต้องเป็นส่วนสำคัญของ Grand Compromise สำหรับประชาชน Grand Compromise ต้องหมายถึงการไม่ต้องหวาดกลัวว่าจะถูกจับเพียงเพราะว่า ไปชูป้ายหรือแชร์โพสต์หรือแสดงความเห็นต่าง Grand Compromise สำหรับประชาชนต้องหมายถึงการใช้ชีวิตโดยไม่ต้องเฝ้าระวังว่าพรุ่งนี้จะมีการรีเซ็ตประเทศอีกหรือเปล่า โดยคำว่ารีเซ็ตหมายถึงใครใช้กำลังอะไรออกมาเพื่อที่จะล้มล้าง รัฐธรรมนูญและจะเขียนขึ้นมาเองอีกหรือเปล่า Grand Compromise หมายถึงประชาชนต้องมีความสบายใจอุ่นใจว่าเราเริ่มต้นกันใหม่พร้อมกันจริงๆ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่ง Grand Compromise อาจจะไม่ใช่ภาพของประเทศในฝันที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันก็เป็นการหยุดฝันร้ายที่เรา ติดอยู่ใน กับดักนี้มายาวนานเกินไปแล้ว แต่นั้นผมฟังดูแล้ว วันนี้ก็เลยนั่งคิดว่าคำว่า fatigue น่าจะเป็นจริงนะทุกฝ่ายเหนื่อยกันหมดแล้ว ฉะนั้นจากความเหนื่อยล้า เราสร้างปัญญาได้ไหม จาก fatigue เป็น wisdom ได้ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ย มีทางเลือกอยู่ชัดเจน ขณะนี้นาทีนี้ถ้าเราวิเคราะห์ว่าเราเผชิญกับความเหนื่อยล้าทางการเมืองของทุกฝ่าย political fatigue ที่ทุกฝ่ายกำลังเผชิญอยู่ น่าจะเป็นแรงผลักดันให้เกิด Grand Compromise เพื่อหาทางออกที่ทุกฝ่าย พอรับกันได้ไม่มีใครได้ 100% แต่ทุกคนสามารถจะอยู่ได้ และ เชื่อว่า มันจะนำไปสู่การที่เราจะเลี้ยวโค้งออกจากกับดักที่ติดอยู่ยาวนานแล้วยิ่งติดอยู่นานเศรษฐกิจยิ่งแย่ ความคาดหวังของคนรุ่นใหม่ยิ่งหดหู่ และเมื่อเขามองไม่เห็นอนาคต เขาก็ไม่มีคำว่า ความหวังความรักชาติหรือการที่จะเสียสละเพื่ออนาคตร่วมกันคำว่าร่วมกันตรงนี้แหละครับที่เป็นหัวใจ ทางเลือกเราถ้าเราเลือกทางด้านว่าเราเหนื่อยล้าแล้วเราจะได้มี Grand Compromise เพื่อหา Soft Landing หรืออีกทางหนึ่ง ที่เราไม่อยากเห็นคือปล่อยให้ความเหนื่อยล้านี้กลายเป็นเพียงเชื้อเพลิงของการล้มกระดานรอบใหม่จนกระทั่งประเทศกลับเข้าไปสู่วงจร ที่ไม่รู้จบ ฉะนั้นเส้นทาง Soft Landing จึงไม่จำเป็นต้องมีเลือดมีน้ำตาหรือการสูญเสียใดๆอีกต่อไป บางทีนี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะครับที่คำว่าความเหนื่อยล้าไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นครูใหญ่ เป็นบทเรียนที่สอนให้สังคมไทยหันมาใช้สติและปัญญา ในการหาทางเดิน ที่ ทุกคนรับได้ ถ้าเราพลาดโอกาสนี้ อาจจะต้องเหนื่อยไปอีก หลายสิบปี และโอกาสใหม่ที่ว่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้นอีกเลยก็ได้ ทุกวันนี้ทุกครั้งที่เราพูดถึงประเทศไทย อาเซียน ความสามารถในการแข่งขันภาพลักษณ์ของเราในสายตาต่างประเทศ และความคาดหวังของคนเจเนอเรชันใหม่นั้น เราเหมือนจะเป็นบ๊วยอยู่ในภูมิภาคนี้ มากขึ้นทุกวัน ดังนั้น ในแง่การเมือง ถ้ามีทางออกที่เป็น Grand Compromise เป็น pragmatism เป็นการเมืองปฏิบัตินิยมที่ยังมีหลักการ ต่อต้านคอร์รัปชัน ต่อต้านระบบอุปถัมภ์ ไม่เห็นด้วยกับการที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะมีอภิสิทธิ์ และลดความเหลื่อมล้ำให้จงได้ ไม่แน่นะครับ ประเทศไทยภายใน2 ปีข้างหน้า อาจจะลุกขึ้นมาและเรา อาจจะสามารถร้องเพลงชาติร่วมกันเสียงดังๆ เหมือนกับที่ เราเคย คาดหวังเอาไว้ว่าวันหนึ่ง ประเทศไทย จะกลับมา แข็งแรง สดใส และมีอนาคตร่วมกันจริงๆครับ